ชาวสก้าทุกคนเนี่ยนะก็อยู่กับผมแล้วนะครับเอกนะวันนี้มาพบกับการรีวิวเกมที่มีชื่อว่า Honor of King อีกแล้วนะ อืม Wicked Limited Popular Hero นะครับอ่าเป็นกิจกรรมนะ ก็จะมีให้เล่นน่าจะฟรีมั้งถ้าจำไม่ผิดส่วนตัวที่เราจะรีวิวนั่นก็คือหญิงหรือ Yun Ying นะ Yun Ying เดี๋ยวขึ้น insert เสียงนะครับ
This spear burns bright like the fire in my heart.
ค่อนข้างสวยนะแต่ถ้าเปรียบเทียบกับ skin ผมรู้สึกว่า skin มัน มัน drop ไปนะ
I am invincible within a six-foot radius.
ดู skin ก็ประมาณนี้นะก็จะเป็น Crimson Transfer นะ แต่เราจะใช้คลาสสิกไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า Let's go do
Welcome to Honor of Kings.
ก็กลับเข้าสู่กันในเกมกันเลยดีกว่านะครับ
Enemy minions arrive in five seconds.
อัพหนึ่งมานะ อันนี้ปรับ ultra นะไม่รู้ว่าภาพจะสวยขึ้นหรือเปล่านะครับในเกมตอนอัดนะ ถ้าสองมันกดช้าเลยนะเผื่อใครไม่รู้นะเกรดข้างล่างก็เป็นเก็บสาม stack แต่ละ stack จะไม่เหมือนกันนะครับ stack สองก็เป็นแทงรัวๆ stack สามจะเป็นแบบแทงไกลมา
Starts with a patrol walk.
ก เวอร์ไหม จริงมันก็เวอร์แหละ ผนิตไปเลยครับ
One with my spear.
สุดปลายก็จะมี damage เหมือนกันนะท่าสองนะครับ อ่า อันนี้แทงรัวๆครับเกรดสองนะ เดี๋ยวเราต้องไป gank นะครับ
Cloud Chaser.
สวย ตอนนี้ไม่ต้องโชว์
Cloud Chaser.
ลำมันวิ่งไปนู่นแล้ว อือหือเราได้ assist รัวๆนี่คืออะไรเนี่ย ลำตรงนี้เลยก็ได้นะครับ สวย ก็มา invade ป่าฝั่งตรงข้ามได้นะ สำหรับเจ้าตัวของยุงหญิง ยุงหญิง
Overlord and Tyrant have spawned. Tower shields have
ไปแล้วครับ
Should I grill it on a skewer?
อยากรู้เหรอ อยากรู้เหรอหนุ่ม อยากรู้เหรอ อะไรเหรอ support supporter
Cloud
Your team has destroyed a turret.
โอ้โห เราจะตายแล้วครับ ลืมซื้อของเลยมันนะ จังหวะนี้
I'm on fire!
Killing spree.
ไม่แน่ใจว่ามี passive ดูดเลือดหรือเปล่านะ
Shut down. An enemy has been slain.
เวลาตีมอนก็ใช้ passive ท่าหนึ่งคุ้มกว่าครับ เดี๋ยวเราหาลำ ลำมันวิ่งไปนู่นแล้วอะ ไม่น่าทันนะ
I can feel
ฟาร์มต่อครับ
a serious case coming.
passive เขา passive น้องอ่าแอบดูดูยากนะ แต่ว่าผมว่าคนส่วนใหญ่น่าจะเล่นเป็นครับ เพราะว่ามันไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นนะ แถมตัวมัน control ง่ายด้วย ในบางจังหวะนะ ไม่ใช่ว่าทุกจังหวะนะครับ
Cloud Chaser!
An enemy has been slain.
เออ skill สองเราพุ่งผ่านได้ด้วยนะ ลาดอีกแล้วไอ้หนุ่มนี่ อ๋อ อันนี้ก็คือเพิ่มโล่ เฮ้ยผมผู้เล่นมือใหม่นะ ลาดก็เลย <laughs> อืม
I'm so good.
I'm so good อืม เลือดจะหมดตัวไม่กลับบ้านกลับช่องนะ อันติใส่ ใส่มังกร
An enemy has been slain. Killing spree.
ลาดบูได้อยู่ครับ
You look like a budget design.
ผนิตทัน
Rampage.
หาเป้าหมายกัน
You look like a budget design.
ถึงไหม ไม่รู้ไม่น่าถึงนะเมื่อกี้ โหแรงมาก
Rampage.
ต้นฉบับของ เอ่อ มันชื่อว่าอะไรนะ โอเมก้ามั้งเมื่อกี้ มันแรงนะ แรงมากเลย แล้วเขาก็ลาดผมไปหลายตัวแล้วด้วยนะ
Team has destroyed a turret. Unstoppable. Your team has destroyed a turret.
อยากเก็บมังกรอีกอะ นะ หาเหยื่อกัน
Godlike.
ตอนนี้เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เพื่อนทำให้หมดแล้วครับ จะลาด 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 เดี๋ยวเถอะ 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 เดี๋ยวโดนตี แรงนะ เกรดสามคือแบบหูฉีก ผมบอกเลย ต้นฉบับยอน
Killing spree.
เสียฟิกเกอร์นะครับเมื่อกี้ เจ็บอยู่
Rampage.
ไม่ทันนะ เขาแรงมากนะผมว่า
Has destroyed a turret. Legendary.
ยังยังได้อยู่
Is that it?
เนี่ยระยะตีมันไกลมากครับ passive ถ้า passive เกรดสองอะ คือแบบ มันแทงแบบ แทงไม่สนลูกใคร
Destroyed a
เออ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ จังหวะที่เราไม่มีอะไรก็นั่นแหละครับ เพื่อนก็ ทำผลงาน
Your team has destroyed a turret.
เราก็พยายามเล่นนะครับ เท่าที่เล่นได้นะ เห็นปะ ก็จะจบบ้านกันแล้ว คลิปนี้จะถึงไหมนะ คลิปนี้จะถึงสิบนาทีไหมนะ น่าจะถึงอยู่นะ
Godlike.
ตัวเราไม่มีบูไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าเราจะลำไม่ได้ต่อเนื่องเหมือนหยานนะ อันนี้ไม่มีต้นฉบับของ ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นเขาไม่มีนะ ผมรอให้เข้าอยู่ แบบนี้แล้วแบบนี้นะ เอาให้เก่งแบบนี้นะ เก่งแบบนี้คือสนุกอยู่ จริงเราต้องปล่อยล่างนะครับ ถ้าการันตีสามป้อมนะ แต่ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆเล่นไป ไง แรงไหม แรงถึงใจ ถึงพริกถึงขิง ผมบอกแล้ว ตัวมันอะ ตัวมันแรงนะครับ ผมว่า เก็บสแต็กเล่นไหมครับ เจอลำเลนกลางนะ ไม่รู้ว่าลำมันจะวิ่งมาไหม
Silence.
Your team has destroyed a turret.
อยากได้ลำอ่ะ ผมไม่ทัน ก็จบเกมไปเป็นที่รวดเร็วนะ <laughs> แม่รีบจบกันจังเลย
Victory!
ก็ได้รับชัยชนะไปหน้าตานี้นะ อ่า แล้วได้ Legendary ยังไม่รู้ได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่า ไม่ได้นะ โดนแย่งคิวทุกคนคิดเอา ต้นเกมอะ ทำดีจัดนะ
I just want everyone to be happy.
เอ็ม วี พี ได้แก่ ได้จิ ได้จิ น่ารัก ต้นฉบับของบีล่านะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า ก็ประมาณนี้กันสำหรับการเล่นนางนะ ไม่ตายเลย แต่ไม่ได้ เอ็ม วี พี <laughs> สมเพช
I am invincible within a six-foot radius.
ถ้าใครจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากครับ ส่วนจะเป็นคลิปต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน ก็ในส่วนของ เนี่ยเนี่ยเนี่ย skin อ่ะ ผมว่ามัน มันเปลี่ยนแค่นิดเดียวนะ ส่วนตัวนะ แต่ถ้าเป็นตัวต้นฉบับหรือตัวคลาสสิกเนี่ย มันจะสวยมากนะครับ แล้วเจอกัน เจเนบัตเตเน่อย่าลืมกดไลค์ล่ะ กด sub ด้วยนะ บาย
Spear burns bright like the fire in my heart.